หลอกลวงโลกต้มตุ๋นยังจะมาบอก ตัวเองมีธรรมะนะไอเบียร์เมื่อไหร่มึงจะบวชผิดสัจจะนะกูก็ศีลแปดเว้ยอยู่ในถ้ำ วัดถ้ำเขา วัดถ้ำดาวเขาแก้วสระบุรีกูท้ามึงด่าพวกกู จนพวกกูไม่มีจะแดก <laughs> โอ้ย <laughs> เข้าเส้นกูเลยนะ เข้าเส้นเสียงกูเลยนะ โอ้ย กูขำว่ะ โอ้ยตาย กูตลกด้วยกูขำด้วยเนี่ย โอ้ยเยี่ยวกูแทบเล็ดเลยเนี่ย เข่าเยี่ยขำเยี่ยวแทบเล็ดเลยกู ไม่ด่ามึงแล้วก็ได้กูสงสารมึงว่ะ กูไม่ด่ามึงแล้วกูพอแล้วกูไม่ไหวจะ ด่าแล้วกูฟังแล้วกูสงสารเลยพอเวลาคำว่าไม่มีจะแดกคำเดียวปุ๊บกูขอหยุดก่อนแล้วกันพอแล้วพักก่อน